สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาเมงครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับพามารีวิวเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ Coffgo เนาะถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ในนาม Holoholo นี่แหละนะครับ ในส่วนของ Holoholo นะครับ เป็นอุปกรณ์กาแฟแบบ drip set นะครับ ซื้อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็สามารถไป drip กาแฟได้เลย เพียงแค่คุณซื้ออุปกรณ์เพิ่มอาจจะเป็นตัวบดสักตัวหนึ่งอาจจะเป็น MOHO ก็ได้ ซี ทู ก็ได้ K ทู ก็ได้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ Coffgo หรือว่า Holoholo นะครับก็ขอขอบคุณพี่ป๊อปปี้มากนะ จริงๆปั๊มได้มันมาเป็นของขวัญตั้งแต่ปีใหม่แล้ว วันนี้ก็จะมา unbox กัน แล้วในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง Valentine นะ คนที่เรารักนะครับ ไม่ว่าจะซื้อฝากผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงซื้อฝากผู้ชายนะครับ ถ้าเขาเป็นคอกาแฟเนี่ยปั๊มบอกเลยนะครับ ของสิ่งสิ่งนี้นะครับจะทำให้เขา happy และมีความสุขมากๆ เหมือนตอนที่ปั๊มได้รับเลยครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัว Coffgo หรือว่า Holoholo ตัวนี้ข้างในเป็นอะไรบ้างนะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่าพกพาไปไหนมาไหนใช้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถกินกาแฟรสชาติที่เราชอบแบบ Drip Coffee ได้เลย โอเค ไป unbox กันครับ ในส่วนของการ unbox นะครับลักษณะนะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย Coffgo นะครับ มีสแกน มีบอกสีเนาะ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ มีสีเขียว สีขาว สีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าของที่ปั๊มได้มานะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ ขอบคุณพี่ป๊อปปี้อีกทีนะ ปั๊มชอบมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญที่พี่ป๊อปปี้ให้มานะ ไม่ใช่แบรนด์นะครับ เป็นพี่ที่บริษัทที่ทำงานด้วยกันนะครับ unbox มาเลยนะครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับ พอเราแกะออกมานะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะ หุ้มด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยปั๊มใช้มาแล้วนะ ตอนที่เราไปเที่ยวกันนะครับ อุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมครับว่าดูแข็งแรงทนทานนะครับ กันกระแทกนะครับ เป็นอย่างดีใส่กระเป๋าก็ไม่ต้องกลัวแตกเลยนะครับ ข้างในภายในเป็นแก้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบก่อนนะ ปาล์มชอบตรงนี้มากๆเลย อยากให้เห็นความหรูหราของแม้กระทั่งซิปนะ มีความเก็บ detail รายละเอียดแบบสวยงามมากนะครับ unbox เลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ข้างในนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปิดออกมานะครับก็จะมี เจ้าตัวแก้วนะครับ เปิดออกมาอีกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าตัวกาน้ำนะครับ เปิดออกมาอีกส่วนหนึ่งก็คือ user manual นะครับสำหรับ Holoholo นะครับสามชิ้น แล้วก็เจ้าตัวกล่องกันกระแทกสวยงามเป็นอย่างดีนะครับ ขอเก็บกล่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แกะสิ่งแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวกาน้ำแบบ small size นะนี่เทียบกับฝ่ามือปาล์มเนี่ย เล็กมากๆนะครับ อันนี้นะครับใส่เต็มก็ประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ ถึง สองร้อยห้า กรัม สองร้อยสิบ กรัมนะครับ ใช้สำหรับกาแฟ สิบสี่ กรัม ratio สิบสี่ สิบห้า เนี่ยก็ยังพอได้นะ ก็เป็นเสิร์ฟที่เราดื่มเป็นปกตินะครับ User Manual นะ บอกเลยว่าอ่านง่ายมากๆ ใช้อย่างไรนะ แต่ว่าถ้าง่ายกว่านั้นเนี่ยปาล์มอธิบายให้ฟังดีกว่า ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นส่วนของเจ้าตัวแก้วนะครับ แกะออกมาทีละชิ้นเลยละกันนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าฝานะ ในฝาเนี่ยครับสามารถใช้ในการดริปนะครับ ดริปก็ได้นะครับ เป็นกรวยดริปแทนนะ แล้วก็สามารถเป็นฝาปิดนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ดื่มตรงนี้ได้เลยนะ ก็สามารถยกดื่มได้เลย แต่ลืมบอกไปสำหรับกรวยดริปตัวนี้นะครับ เป็นรูปแบบแฟลตนะ จะให้รสชาติความหวานของกาแฟที่มากกว่า ก้นมันจะเป็นแฟลตนะครับ ก็คือเป็นแนวราบแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับสำหรับเจ้าฝานะครับที่เป็นกรวยดริปนะครับ ก็คือเปิดที่รูนี้นะ แล้วก็จะใส่แผ่นกรองแล้วก็ดริปได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราหมุนไปอีกด้านหนึ่ง สามารถเปิดมานะครับ ด้านรูนี้นะครับเอาไว้ดื่มได้นะ คนที่ชอบเก็บความร้อนหน่อยนึงนะ แล้วก็เดินปิดฝาเดินดื่มก็สามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับ เจ้าตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวที่เขาแถมมาให้เลย ก็คือซื้อมาก็พร้อมใช้นะครับ เป็นเจ้าตัว Filter นะครับในการดริปกาแฟนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น Kalita ไซส์หนึ่งห้าห้า แต่เป็น Kalita หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ทรง Kalita ไซส์หนึ่งห้าห้า ถ้าจะซื้อเป็น spare เสริมก็ซื้อ Kalita หนึ่งห้าห้า ใช้ได้เลยนะครับ ไซส์หนึ่งห้าห้า ถัดมาเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ล้างไม่สะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าเคยใช้มันมาก่อน อาจจะมีคราบน้ำนิดนึงนะครับ ดูสกรีนของเขานะครับ เป็นสกรีนที่สวยงามมากๆนะครับ จับแล้วเป็นแบบยางเป็นซิลิโคนที่กันร้อนนะ แล้วก็แก้วเนี่ยมีความละมุนละไมมากๆนะครับ บอกเลยว่าซื้อชุดนี้ไปใครได้ไปรักตายเลยนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่เป็น Valentine ที่ยังไม่มีคู่ครองก็ซื้อให้ตัวเองก็ได้นะ พอเวลาเราไปข้างนอกเนี่ย เราหิ้วแบ็คอันนี้ไปเนี่ย เราได้ดื่มกาแฟที่เราชอบตลอดเวลา ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไหมนะ ว่าในส่วนของปาล์มอะตอนนี้ถ้าออกไปดื่มกาแฟข้างนอกเนี่ย คืออยากจะแค่ไปหาความรู้นะ แต่ว่าถ้าจะไปดื่มกาแฟข้างนอกจริงๆ แล้วรู้สึกว่าแบบเราเข้าร้านกาแฟ แต่ไม่ได้รสชาติกาแฟที่เราชอบเลย ก็อาจจะต้องติดแหละนะ ไอ้พวก packing แบบเนี้ย แล้วเอาไปดริปข้างนอก ดื่มที่ออฟฟิศตอนเช้า ดื่มที่ออฟฟิศตอนเที่ยงนะครับ แป๊บเดียวถึงจุดคุ้มทุนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ ของเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ทั้งหมดของ Holoholo Coff Go นะ ไปไหนก็อย่าลืม Holoholo Coff Go สุดท้ายนะ เราจะมา unbox อย่างเดียวไม่ได้นะครับปาล์มก็จะดริปกาแฟโชว์เลย ในส่วนของการดริปกาแฟปาล์มขอไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อนนะ เตรียมเจ้าอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะไปนอกบ้านหรือไปออฟฟิศก็ตามนะ ก็ปาล์มชอบที่จะหยิบตราชั่งอันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วแต่นะเพื่อนๆถ้าแบบงานเนียบๆหน่อยก็เอาตราชั่งไป ถ้าไม่ไม่เน้นเนียบก็ดูไซส์เอาว่าต้องเทเท่าไหร่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟที่ใช้นะครับก็จะเป็นเมล็ดกาแฟ Sleepless นะ Red Wine นะครับ Limited Edition มากๆตัวนี้ใครที่สนใจที่จะจับจองก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะปามบอกเลยว่าอันนี้ยังไงเพื่อนๆก็ต้องโดน แนะนำว่าบังคับซื้ออันนี้จริงๆ อร่อยจริงๆ คนที่ชอบแบบแนวหมักบ่ม แนวรัม แนวอะไรเนี่ย นี่เป็นแบบบางทีอะตรงนั้นมันรู้สึกมันหนักเกินนะครับ ปาล์มรู้สึกว่า Red Wine เนี่ยดื่มแล้วแบบกลมกล่อม เบาๆ บางๆ แล้วไหลปื๊ดหวานๆเนี่ยปาล์มชอบมากๆเลย แล้วด้วยการดริปแบบตูดแบนแบบนี้นะ มันจะทำให้หวานเพิ่มขึ้นนะครับ เปิดมาก็รู้สึกหอมมากๆแล้วนะ Red Wine นะ หมดไม่รู้นะ ก็ลิงก์ข้างล่างครับ ใช้ประมาณ สิบสี่ กรัมนะครับ ก็เทเข้าไปเลย เหลื่อมๆหน่อยก็ได้นะ เป็น สิบสี่จุดสอง กรัมก็ได้นะครับ เมล็ดกาแฟก็สวยงามเหมือนเดิมแหละ ตาม Sleepless นะ ทางแบรนด์ก็บอกมานะครับว่าแบบลูกค้าเขาชอบมากๆเลย แล้วก็มีซื้อซ้ำบ่อยมากๆ ตัวที่ผ่านมาคือ Chocolate นะ ตัวนี้ตัวล่าสุดสำหรับเดือนกุมภาก็จะเป็น Red Wine นะ ติดตามกันได้นะครับ ปามว่าแบรนด์นี้อร่อย บดเลยดีกว่านะครับ Comandante นะครับ ก็ปามจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบหก คลิกนะครับ ปรับมาแล้วนะครับ ไปนับเอานะ ยี่สิบหก คลิกนะครับ ก็ปั่นๆเอา กลิ่นหอมแบบ Red Wine กลิ่นหอมแบบแอลกอฮอล์ตีขึ้นมาแบบเบาๆแบบ smooth มาก อยากให้ทุกคนมาอยู่ใกล้ๆมันแบบหอมจริงจังมาก หลังจากที่เราบดเสร็จแล้วนะครับ กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ในการซื้อเมล็ดกาแฟที่แบบดีๆ แพงหน่อยเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลาในการเสพมันนิดนึง fragrance ดี หอม แอลกอฮอล์ ไวน์มาครบนะครับ ไปลองดูไปลองดู ต้องลองนะครับ ถัดมานะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะล้างฟิลเตอร์นะครับ เลือกมาหนึ่งใบนะครับ ใส่นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทางโรงแรมหรือว่าทางบริษัทออฟฟิศหรือเราไปไหนก็ตามเนี่ยมีที่เติมน้ำร้อนอยู่แล้ว เราก็แค่เพียงเติมน้ำร้อนลงไปในกาที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ อย่างแรกเลยก็อย่าลืมนะครับ ล้างกระดาษฟิลเตอร์นะ ไม่ล้างเนี่ยกลิ่นกระดาษฟิลเตอร์เนี่ยทำลายรสชาติของกาแฟที่เราเตรียมไว้อย่างดีๆซื้อมาอย่างแพงนะ ก็ล้างเยอะล้างน้อยก็ล้างไปเถอะ แต่ขอให้ล้างนะครับ ล้างแล้วรู้สึกว่ากลิ่นไม่มีแล้วนะครับ หลังจากเทก็กลิ่นไม่มีก็โอเคละ Ratio ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น ratio เนี่ย สิบสี่จุดห้า นะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ แค่ fragrance ของผงกาแฟเนี่ยก็หอมจริงๆแล้วนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทเบาๆนะ ละมุนละไมกับเขาหน่อยนะครับ เคาะผงกาแฟนะครับ ให้มีระนาบที่ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมว่า สิบสี่ กรัมนะ เราจะใช้ ratio สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็น่าจะจบที่ สองร้อยห้า กรัมประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เทน้ำร้อนนะครับ ใส่กา เทแค่ไหน เอาให้เต็มไปเลยนะครับ เต็มพอดีเนี่ยมันจะจบที่ประมาณ สองร้อย กรัมพอดีนะครับ ถ้าไปออฟฟิศนะ ตอนนี้ปั๊มบอกเลยปั๊ม work from home มันก็เลยได้อยู่บ้านได้ เอ่อ ตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ว่าถ้าไปออฟฟิศเมื่อไหร่นะ ปั๊มบอกเลย เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ต้องไปกับปั๊มด้วยนะ โอเค สตาร์ทกันเลยนะครับ เราก็จะ blooming ที่ประมาณ สามสิบ กรัมนะครับ blooming ไปเลยนะครับ ใครยังไม่เคย drip ก็ไปเปิดดูคลิปอาจารย์จินชิวนะ เขาสอนเอาไว้ดีมากๆเลยนะครับ blooming นะครับ กลิ่นแบบมาแล้วอะยังไม่ทันแบบเข้าพัวแรกเลยก็กลิ่นแบบรุนแรง กลิ่นหอมมาก อืม ดี หลังจากนั้นสักประมาณ สามสิบห้า วินะ เราก็จะเริ่มพัวหนึ่งแล้วนะครับ พัวแรกก็จบที่ แปดสิบ กรัมนะครับ ก็ตามสไตล์ก็ตามอารมณ์นะครับ หลังจากนั้นก็ไปพัวสองนะครับ เห็นกาไหมครับ เส้นของสายน้ำเนี่ยของเขาดีมากเลยอะไม่ว่าปาล์มจะแบบเทแรงเทเบานะ ปาล์มบอกเลยว่าเส้นเล็กมาก เส้นเล็กเขียนสวยเลยแหละ อันเนี้ยเทไปเถอะ เทไป เทแบบไม่ต้องกลัวเลยครับ เจ้ากาตัวนี้นะ เทไปให้จบนะครับ สองร้อย กรัมเนาะ ก็แค่นั้นเอง แล้วพี่ๆก็จะได้รับความแบบอร่อยของมันไปเลยอะ่ะ คือแบบอันเนี้ยใช้ง่ายมากๆนะครับ เหมาะมากกับคนที่แบบเป็น starter ที่แบบเอ้ย จะซื้ออุปกรณ์กาแฟทั้งหมดเลยดีเปล่า เอานี้ไปใช้ก่อนนะครับ ทั้งหมดหนึ่งแพ็คเนาะ น่าจะราคาพันนิดๆแหละ พันกว่าบาทนะครับ หลังจากนั้นก็ยกออกเลยนะครับ เมื่อเรายกออกแล้วนะครับ เราก็เอาผงกาแฟออกนะ เราก็จะได้ปิดฝาแก้วเรากลับคืนมานะครับ กลิ่น Red Wine ดีมากนะครับ ปามอยากให้ดูจริงๆว่าเห็นปะ เห็นความแดงของเขาไหม เห็นความม่วงๆของเขาไหม มันคือเหมือนเป็น Red Wine อย่างแท้จริงอะ เออ อยากให้เห็นเลยอะ ให้ดูชัดๆอีกทีนึง เห็นความแดงของเขาไหมครับ เห็นความอมม่วงๆของเขาไหมครับ Red Wine อย่างแท้จริง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายถึงเมื่อไหร่นะครับ อยากให้ลองแหละ พูดง่ายๆนะครับ หอมมากนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ใครที่อยากจะเอาไป ห้องประชุม ห้องนู่นห้องนี่ก็ปิดฝาไปนะครับ ดื่มได้นะ มีฝาสำหรับดื่มนะครับ จิบๆนะ เหมือนกาแฟสตาร์บัคที่มันจะมีฝาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จิบๆไป แต่ปามา กินฝานี้ทีไรนะ ลวกปากทุกทีนะครับ สำหรับปาล์มเนี่ยชอบดื่มกับแก้วมากกว่าก็เปิดมาแล้วก็ดื่มดีกว่านะครับ ชิมเลยแล้วกันว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ที่ full set สำหรับ drip เนี่ยรสชาติมันดีหรือเปล่า drip ออกมาแล้วดีหรือเปล่า แต่ในใจก็เคยใช้อยู่แล้วแหละ แค่มารีวิวให้เพื่อนๆดูมันดีอยู่แล้ว เปรี้ยวหวานนะครับ ฉ่ำมากของเจ้าตัวนี้นะครับ คนที่แบบอยากได้เข้มมากนะ ก็ลด ratio ให้มันเหลือ สิบสาม นะ คนที่อยากได้บางกว่านี้นะครับ ก็เพิ่ม ratio ขึ้นไปนะครับ คนที่แบบชอบแบบ รสชาติหมักบ่มอะแต่ไม่ได้ หนักเท่ารัมหรือว่าอะไรเงี้ยบางว่าตัวนี้คือดี แล้วก็สีนี้สวย มันสีแบบแดงๆม่วงๆ แล้วก็แบบรสชาติดี กลิ่นนะฮะ ออกจากจมูกเนี่ยหอมหวานๆเปรี้ยวๆ ติดขมนิดๆเบาๆ ให้รู้สึกว่าเป็นกาแฟเนี่ย ทั้งอุปกรณ์เนี่ยดีกาแฟอร่อย ไปที่ไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ วันนี้สุดท้ายนี้ก็อยากจะรีวิวแค่นี้แหละนะครับสำหรับเจ้าตัวอุปกรณ์ Holoholo นะครับ Coffee Go นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเมล็ดกาแฟ แล้วเดี๋ยวเราจะมีรีวิวเมล็ดกาแฟอีกครั้งหนึ่งนะ จริงๆเมล็ดกาแฟตัวนี้ทำเอสเปรสโซ่เป็นอเมริกาโน่ก็อร่อยนะ drip ก็อร่อย AeroPress นี่แบบเด็ดมากๆนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับในการรีวิวอุปกรณ์หรือเมล็ดกาแฟหรืออื่นๆนะครับ แล้วก็อยากให้ปาล์มรีวิวอะไรก็พูดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย มีอุปกรณ์ใหม่มาอีกแล้วนะ จะบอกให้รีวิวไม่ทันเลยจริงๆช่วงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับเรื่องราวของกาแฟในตอนถัดไปเป็นอะไร ตามปาล์มด้วยนะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้ปาล์มด้วยนะครับ แล้วเจอกันรอบหน้า บ๊ายบาย